นะครับส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงในส่วนของ floor นะครับแล้วก็ ceiling นะฮะ สองนี้มันจะคล้ายกันนะครับผมปิด 3D view ไปก่อนนะครับแล้วก็ขยาย 2D view ขึ้นมานะฮะ ขั้นแรกนะครับเราไปที่ floor นะฮะ นะครับเมื่อเราคลิกคำสั่งที่ floor แล้วเนี่ยนะฮะมันจะ หน้าจอจะเป็นสีเทาๆลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายถูกผิดนะครับดูด้านบนตรงนี้เรียกว่า sketch mode นะครับ เงื่อนไขคือเราต้อง กด cancel คำสั่งออกไปก่อนหรือว่า จบคำสั่ง finish นะครับเราถึงจะทำคำสั่งอื่นได้นะครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะสับสนนะครับว่ากดไปแล้วทำไมคำสั่งมันหายไปนะครับเราต้องมากดที่แท็บเขียวๆก่อนนะฮะ เพื่อ ยกเลิกคำสั่งหรือ finish คำสั่งมันนะครับเงื่อนไขในการวาด floor เนี่ยนะครับก็คือเราต้องวาดเป็นวงปิดเท่านั้นนะครับ วาดเป็นลักษณะนี้ นะครับคือเป็นวงปิดสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงปิดด้านในมันจะกลายเป็นรูนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างกด finish นะครับ เห็นไหมฮะดูที่ 3D view นะครับ กลับไปอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะแก้ไขมันทำยังไงนะครับกด edit boundary ตัวนี้เห็นไหมฮะมันจะมา ด้านเป็น edit mode หรือ sketch mode นะฮะ ผมลบมันทิ้งไปนะครับ ผมลบมันทิ้ง คราวนี้เนี่ยนะฮะผมจะวาดพื้นทั้งหมดของบ้านเรานะครับ คร่าวๆลักษณะนี้นะครับกด finish นะครับ เห็นไหมฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะแก้ไขให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็ให้มันเป็นพื้นกระเบื้องนะฮะ เราไปที่ edit type นะครับ edit ขั้นแรกนะครับผมจะแก้ความหนาพื้นเป็น125นะครับ แล้วก็ใส่เป็น material เป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็กด insert เพิ่มนะครับเพื่อเพิ่ม layer ด้านบนกด up ขึ้นไปลักษณะนี้นะครับให้เป็น finishing 5 นะครับ ผมอาจจะให้มันเป็นพื้นไม้นะครับ สามารถ quick search พิมพ์ wood เข้าไปนะครับ oak floor นะฮะความหนา 50 นะครับ กดโอเคกดโอเคครั้งหนึ่ง นะครับกดเฉดเพื่อดู เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ แต่ละห้องเราสามารถ ทำเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่า ผมต้องการ พื้นชิ้น ตรงห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งผมก็ ไอเดียคือทำลักษณะนี้นะครับไปที่ floor plan ชั้น1นะครับ นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง trim ช่วยในการ ตัดแต่งนะครับ คลิกด้านที่เราจะเอานะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ พื้นอีกชิ้นหนึ่งผมก็ วาดเพิ่มนะครับ ขณะนี้กด finish นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะกลายเป็นพื้นอีกชิ้นหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังนะครับ ผมอาจจะ edit duplicate เป็น tile นะครับผมยกตัวอย่างเป็นพื้นไทล์แล้วกันพิมพ์สั้นๆลักษณะนี้นะครับ อาจจะพิมพ์เป็นกระเบื้องด้านบนไทล์นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอเราได้ floor แล้วเนี่ยขั้นถัดไปเราจะวาด ceiling นะครับเราต้องไปที่ ceiling plan นะครับ แล้วไปที่คำสั่ง ceiling ตัวนี้นะครับ ceiling จะมีความพิเศษซึ่งแตกต่างจาก floor ก็คือ มันจะมีตัว automatic ceiling นะครับ ถ้าเรามีกำแพงล้อมรอบเป็น4ด้านเนี่ยมันจะรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นห้องนะครับแล้วมันจะ detect เจอ เราสามารถใส่ ceiling เข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าเราจะปรับเป็น sketch mode ก็คือจะวาดใช้คำสั่ง draw วาดแบบ floor นะครับแต่ผมจะ ใช้เป็นตัว automatic ceiling นะครับแล้วก็เลือกเป็น60 คูณ 60 grid เห็นไหมฮะมันจะได้ลักษณะนี้สามารถคลิกได้เลยคลิกด้านนอกมันจะไม่เป็นสีแดงๆเห็นไหมฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นที่ปิดล้อมนะครับ เสร็จแล้วผมลองไปดู เห็นไหมฮะ เราก็จะมี ceiling นะครับ ตัว ceiling เนี่ยเราสามารถปรับความสูงได้ตรงนี้นะครับ เช่นห้องนี้ผมสูง2เมตร 70เห็นไหมครับความสูงก็จะแตกต่างกันไป นะครับอันนี้คือในส่วนของ floor แล้วก็ ceiling นะฮะ